เพชรแท้คืออะไร เพชรสังเคราะห์คืออะไร และเพชรเทียมคืออะไร พี เค เจ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยที่หลายๆท่านสงสัยกันนะคะว่าเพชรแท้คืออะไร เพชรสังเคราะห์คืออะไร และเพชรเทียมคืออะไร สามอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เพื่อนๆจะมีคำตอบกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะคะ ใน อี พี แรกเนี่ยลาเคยมาเล่าให้ฟังแล้วเรื่องของการกำเนิดอัญมณีนะคะ ว่าอัญมณีเนี่ยเกิดมาจากแมกมาของภูเขาไฟ วันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าเพชรแท้เกิดจากอะไร เพชรแท้เช่นเดียวกันค่ะ เพชรแท้คือเพชรธรรมชาตินะคะ จากธรรมชาติเลยนะคะ เกิดจากธาตุคาร์บอนเอ่อ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเพชรเนี่ยก็คือผลึกของหินแมกมาภายใต้ภูเขาไฟนั่นเองนะคะ ภายใต้เปลือกโลกของเรานะคะ แล้วมันจะต้องใช้เวลาเป็นหลายพันปีทีเดียวภายใต้เปลือกโลกนะคะ โดยซึ่งจะอยู่ในความลึกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ความดันที่สูงถึง เจ็ดหมื่น กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเลยทีเดียว และยังต้องใช้อุณหภูมิที่สูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย องศาเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะถูกฝังตัวลงไปในหินคิมเบอร์ไลท์ค่ะ หิน หินคิมเบอร์ไลท์คืออะไร คือหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งนะคะ จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่จะถึงเวลานะคะ เขาก็จะระเบิดออกมาจากภูเขาไฟ แล้วก็ขึ้นมาสู่ผิวโลกของเรา ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ยังจะต้องใช้เวลาในการกัดกร่อนหินคิมเบอร์ไลท์เนี่ยนะคะ ให้หมดออกไปจากตัวเพชรจนเหลือแค่เพชรค่ะ ซึ่งเป็นหินที่มีค่าที่สุดในโลกนั่นเองจ้ะส่วนคาร์บอนที่เหลือเอาไปไหนคะ ส่วนคาร์บอนที่เหลือที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติเพื่อให้เกิดเพชรนั้น คาร์บอนไปไหน คาร์บอนก็จะกลายเป็นถ่านที่เราเหมือนที่เราใช้กันทั่วๆไปในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปเพชรสังเคราะห์นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักเพชรสังเคราะห์คืออะไร เพชรสังเคราะห์นะคะ ก็ความจริงแล้วเนี่ย เพชรสังเคราะห์ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยในแวดวงของธุรกิจจิวเวลรี่นะคะ เพราะว่า เพชรสังเคราะห์เนี่ยจริงๆมีเริ่มมาตั้งแต่ปี ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ แต่ในสมัยนั้นเนี่ยนิยมเอามาใช้ในแวดวงของอุตสาหกรรมมากกว่านะคะ อาทิเช่นอุตสาหกรรมธุรกิจ ด้านเลเซอร์ ธุรกิจด้านคมนาคม ธุรกิจด้านความงาม ซึ่งจะใช้เพียงแค่เม็ดเล็กๆเท่านั้นนะคะต่อมาในช่วงกลางปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ เพชรสังเคราะห์ก็ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆ เพื่อให้เทียบให้ใกล้เคียงกับเพชรแท้มากที่สุดนะคะ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็สามารถพัฒนาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นวางขายในร้านจิวเวลรี่ได้ค่ะ เพชรสังเคราะห์คืออะไร เพชรสังเคราะห์นะคะก็คือเพชรที่ถูกสร้างขึ้นในห้องแลบโดยมนุษย์ค่ะ แล้วก็มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Synthetic Diamond หรือ Laboratory Ground Diamond นั่นเองค่ะ ซึ่งเพชรสังเคราะห์นะคะก็จะมีขายอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจะแยกได้นะคะว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรสังเคราะห์นะคะ ถ้าด้วยตาเปล่าแล้วไม่สามารถจะแยกได้เลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ไม่สามารถจะแยกได้นะคะ ในการแยกนั้นเราจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการแยกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในปีคศ สองพันสิบเจ็ด นะคะ เจ เอ หรือสถาบันอัญมณีศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้ออกเอกสารรับรองเพชรสังเคราะห์นะคะ เช็คเช่นเดียวกับเพชรแท้นั่นเองนะคะ แต่ว่าในใบ เจ เอ ก็จะระบุลงไปนะคะว่าเป็นเพชรสังเคราะห์หรือว่า Laboratory Ground Diamond ไว้นะคะ แล้วก็สำหรับเพชรธรรมชาติก็จะระบุไปว่าเป็น Natural Diamond นะคะ ทั้งนี้นะคะ เอกสารก็จะระบุคุณภาพ สีความสะอาดเจียระไนนะคะ ก็จะระบุลงไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งกรรมวิธีสำหรับเพชรสังเคราะห์นั้นก็จะระบุลงไปด้วยค่ะว่าเป็นกรรมวิธี ซี วี ดี หรือเป็นกรรมวิธี เอช พี เอช ที ค่ะเพชรสังเคราะห์มีกี่แบบทราบไหมคะ จากข้อมูลอ้างอิงของสถาบัน เจ เอ นะคะ แยกเพชรสังเคราะห์ออกเป็น สอง แบบค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเพชรสังเคราะห์แบบ ซี วี ดี หรือ Chemical Vapor Deposition ค่ะ แบบที่สองนะคะ เพชรสังเคราะห์แบบ เอช พี เอช ที ก็คือ High Pressure High Temperature ค่ะเพชรสังเคราะห์แบบ ซี วี ดี หรือ Chemical Vapor Deposition นะคะ คือเพชรสังเคราะห์ที่สร้างขึ้นด้วยกระบวนการของ ซี วี ดี ซึ่งจะผลิตในห้องสุญญากาศที่เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอน เช่นมีเทนค่ะ โดยวิธีนี้นะคะก็จะทำให้โมเลกุลของก๊าซมีเทนเนี่ยแตกตัวเป็นอะตอมของคาร์บอนและไฮโดรเจน จากนั้นนะคะก็จะนำอะตอมเหล่านี้เนี่ยไปฝากไว้กับเศษเพชรธรรมชาติหรือ Diamond Seed นะคะ แล้วก็ผลิตออกมาเป็นผลึกคริสตัลสี่เหลี่ยมหรือเพชรสังเคราะห์นั่นเองค่ะ เพชรสังเคราะห์ เอช พี เอช ที หรือ High Pressure High Temperature นะคะ คือเพชรสังเคราะห์ที่สร้างขึ้นโดยกระบวนการของ เอช พี เอช ที เนี่ย จะจำลองแรงกดดันแล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนจัดเสมือนใต้เปลือกโลก ขึ้นมาในห้องแลบค่ะ โดยคาร์บอนจะละลายไปกับโลหะหลอมเหลว แล้วก็ไหลผ่านโลหะสู่เศษเพชรสังเคราะห์หรือเศษเพชรธรรมชาติ เพื่อหลอมให้กลายเป็นผลึกเพชรสังเคราะห์นั่นเองค่ะ เพชรชนิดสุดท้ายที่จะบอกวันนี้ก็คือเพชรเทียม หรือที่รู้จักกันว่าเพชร ซี แซด Cubic Zirconia เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังค่ะ Cubic Zirconia หรือ ซี แซด หรือมีชื่อเรียกอย่างอื่นนะคะ เช่นอาจจะเป็นเพชรรัสเซีย หรืออะไรคล้ายๆแบบนี้นะคะ จัดอยู่ในประเภทของ Cubic Zirconia ทั้งสิ้นนะคะ เพชร ซี แซด หรือ Cubic Zirconia เนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ผลึก จะเป็นแค่ผลึกคริสตัลชนิดหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ทำออกมาให้คล้ายๆเพชร แล้วก็ส่วนประกอบหลักที่มีก็คือแร่ เซอร์โคเมียม แล้วก็แร่แมกนีเซียมค่ะ หากดูผิวเผินนะคะ เพชร ซี แซด เนี่ย จะคล้ายเพชรแท้มากๆค่ะ แต่ว่านักอัญมณีหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็สามารถแยกออกด้วยตาเปล่าได้ค่ะว่าเป็นเพชรแท้หรือว่าเป็นเพชร ซี แซด ซึ่งแตกต่างจากเพชรสังเคราะห์นะคะ ที่เป็นเพชร ซี วี ดี แล้วก็เป็นเพชร เอช พี เอช ที เนี่ยไม่สามารถแยกด้วยตาเปล่าได้ค่ะ เพชร ซี แซด เนี่ยนะคะ เมื่อเทียบกับเพชรแท้ธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างอยู่นะคะ ก็คือเพชรเพชรแท้เนี่ยเมื่อถูกแสงธรรมชาติเนี่ยเขาจะมี การเปล่งประกายนะคะสำหรับเพชร ซี แซด นั้นไม่มีแสงเปล่งประกายนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแสงสีรุ้งออกมาที่เห็นชัดมากๆนะคะ แต่และและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างถ้าเราเอากล้องมาส่องเนี่ยเพชรธรรมชาติเนี่ยยังไงเขาก็จะมีตำหนิในตัวอยู่แล้ว อาจจะเป็นเส้นหมอกนิดๆหรืออาจจะเป็น คล้ายๆเส้นขนหน่อยๆนะคะ แต่สำหรับ ซี แซด เนี่ยเขาจะใสไม่มีตำหนิเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ น้ำหนักของเพชรแท้และเพชร ซี แซด ก็จะต่างกันมากๆด้วยนะคะ คือเพชร ซี แซด เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักมากกว่าเพชรแท้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเลยค่ะ คุณสมบัติทางเคมีนะคะ ระหว่างเพชรแท้แล้วก็เพชรสังเคราะห์เนี่ยจัดว่ามีค่าความแข็งนะคะ อยู่ในระดับเดียวกันเลย คือระดับที่สิบค่ะ แต่สำหรับเพชร ซี แซด นะคะ ค่าความแข็งของเขาอยู่แค่ระดับแปดเท่านั้น ดังนั้นนะคะ เพชร ซี แซด จึงจัดว่าอยู่ในเพชรปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆกับข้อมูลที่ลาล่าเอามาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ คิดว่าคงจะหายข้อสงสัยกันไปได้เยอะพอสมควรนะคะ เราก็ทราบแล้วว่าเพชรแท้เป็นอย่างไรแล้วเพชรสังเคราะห์คืออะไรและ เพชรเทียมคืออะไรนะคะ อันนี้ก็ส่วนเราจะชอบแบบไหนก็เป็นทางเลือกของเรานะคะ ที่ จะเลือกใช้เพชรแท้เพชรสังเคราะห์หรือเพชรเทียม อันนี้ก็เป็นสิทธิของเราค่ะ ที่จะมาเลือกตามความเหมาะสม และก็กำลังทรัพย์ของเรานั่นเองนะคะ อี พี ถัดไปนะคะ พี เค Gem by ลาล่าภัทรยาจะไปค้นหาเรื่องราวของอัญมณีที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube พี เค Gem สองเก้า Thailand ด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย